สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับหนูกับพี่มิตรอีกแล้ว กับเบ็ดปักปลาช่อนนะ ทั้งหมด ยี่สิบ คันค่ะวันนี้ ออกมาหาปักเบ็ดปลาช่อนอีกแล้วค่ะ ใช้เหยื่อปลาเป็นนะ ใช้พวกปลากระดีค่ะ เป็นเหยื่อแล่นนะ นี่ค่ะ หมายคลองธรรมชาติ ตอนนี้ก็อยู่กันแถวตำบลตะกางค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ วันนี้ก็มารอลุ้นรอชมนะคะว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างหรือเปล่านะ เป็นหมายที่เคยมาทงบ่อยๆอะค่ะ แต่วันนี้เรามาอีกฝั่งคลองนึงค่ะ ครั้งก่อนๆเราอยู่ฝั่งคลองฝั่งนู้นนะ แต่วันนี้เรามาฝั่งนี้ค่ะ นู่น พี่มิตรไปปักคันแรกค่ะ ตรงนี้คันแรกเลยค่ะ ร้อนมาก เมษาหน้าร้อนของแท้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ
จมเลย ลึกไปหน่อย
เสร็จนะ
เสร็จเรียบร้อย
ก็คลองสายนี้นะคะ ที่เราได้ทั้งปลาช่อนใหญ่ปลาชะโดแล้วก็ปลากดใหญ่ๆค่ะ คลองสายนี้เลย แต่เราไม่ได้ไปปักที่เดิมนะ มันเป็นสายเดียวกันแต่เราจะไปอีกฝากฝั่งหนึ่งค่ะวันนี้ ตอนนี้ก็ปักมาได้สี่ห้าคันแล้วค่ะ เอ๊ะ ทำไมน้ำไม่สวยเลยอ่ะพี่ ทำไมมันเป็นแบบขึ้นสนิมอ่ะ
น้ำมันไหม้ไง
อ๋อ
น้ำไปไหม้
น้ำใบไม้เหรอ
อืม
จะมีปลาให้ไหมเนี่ย ยังไงก็ต้องมารอลุ้นรอชมไปพร้อมๆกันน่ะนะคะ
ใบไม้มันทับถมกันเยอะ
มันสู้เวิ้งที่เราไปแรกๆไม่ได้นะ น้ำอ่ะ ไม่รู้จะมีให้หรือเปล่านะคะพี่ๆ ก็อย่างว่าเนาะ หาของแบบนี้ ของในน้ำนะ ถ้าติดให้ก็ดีไป ไม่ติดก็เจ้ากัน ตรงนี้สวยหน่อยค่ะ โซนแถวนี้ถ้าว่าเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมคลิปเรามาตั้งแต่เราทำกันใหม่ๆนะคะ จะมีอยู่คลิปหนึ่ง ที่ได้ปลาช่อนตัวละสองโลค่ะ ก็คลองสายนี้เองค่ะแต่ครั้งก่อนเราปักจากฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็เป็นถนนเลียบคลองค่ะ ครั้งนี้เรามาปักฝั่งนี้ค่ะ ร้อนมาก พี่มิตรชวนออกมาเที่ยงเที่ยงพอดีเลย โอ้ยอย่างกับไฟบรรลัยกัน <laughs>
ร้อน
ปักมาตรงนี้มาเจอเบ็ดของใครไม่ทราบนะคะพี่ๆแต่เขาไม่ปักแล้วอ่ะ เราก็ปักแทน เนี่ย ครั้งก่อนคลิปปลาช่อนสองกิโลอะค่ะ เราเอาเหยื่อเขียดมาปักนะคะ ถ้าว่าพี่ๆท่านใดอยากรับชมถ้ายังไม่เคยรับชมก็กลับไปย้อนคลิปดูได้นะคะ หนูหนูตั้งชื่อว่าเหยื่อเขียดทำงานแล้วนะปักเบ็ดปลาช่อน ปลาช่อนตัวเดียวอยู่เกียร์อะไรตรงนี้แหละค่ะ ใหญ่มากตัวเดียวสองกิโล เสร็จแล้วเหรอ โอเค <laughs> สรุปขับเวียนไปเวียนมาค่ะพี่ๆเบ็ดยี่สิบคันนะ ปักห่างเกินค่ะ เลยวกเวียนกลับมาดู ไอ้เนี่ยค่ะฝั่งนี้ใหม่ ที่มีร่มไผ่นะ แล้วหนูแล้วเดี๋ยวหนูจะตัดให้ดูการปักไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็มาเจอกันอีกทีตอนเก็บกู้ดูเบ็ดค่ะ มาค่ะพี่ๆวันนี้ออกมากู้เบ็ดเร็วหน่อยนะตอนนี้ประมาณสามโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ค่ำคืนนี้เราไม่ว่างจะมาค่ะ ก็จะมาดูอีกทีหนึ่งเช้าเลยนะคะ พี่มิตรบอก
สายตึงเป๊ะเลย
เออพี่มิตรแกเดินมาดูก่อนหนูนะแกบอกสายตึงๆ ตอนนี้เราก็ดูมา เกือบครึ่งแล้วใช่ไหมพี่
ติดไม้ว่ะ
ติดไม้ค่ะพี่พี่
โอ้ติดไม้ หลุดไปแล้วมั้ง
หลุดแล้วเหรอ
เฮ้ยอยู่อยู่ ตายไปแล้วด้วย
ยังอยู่ค่ะพี่พี่หนูเห็นละ เห็นหัวมันละ ปลาอะไรพี่
โด
ชะโดอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะกำลัง ดึงออกจากไม้
มันหลอกไปวะ เนี่ยตัว
โอ้ ไซส์ ไซส์ประมาณโล
อืม
พันไม้อะเนาะ
อืม
ไม่ได้ขึ้นมาหายใจตายพ้น ปลาจมน้ำตายค่ะ ได้อยู่ไหมสักโลนึง
ถึงแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่ติดตั้งแต่เราเพิ่งมาปักเหรอพี่
<laughs> ไม่รู้
เห็นเริ่มซีดแล้วอะนะ หนูว่าน่าจะติดตั้งแต่เราปักเสร็จใหม่ๆนู่นแหละ นับหนึ่งค่ะ ปลาชะโด
ตายไปแล้ว มันคัดไม้ก็เลยตายเลย
เสียดายอ่ะเวลามันตายอ่ะเนาะ
อืม
อยากเอาไปเป็นๆจะได้แบบไปขังไว้ก่อน จะแกงอะไรก็ คือมันได้แบบแกงสดๆไง แต่ถ้ามันตายก็คือ ปลาเค็มหรือไม่ก็ปลาหวาน <laughs> โอเคค่ะ หนึ่งแต้ม จะเกี่ยวเหยื่อไว้ใหม่เนาะ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บกู้กันอีกค่ะ เอ๊ะ คันนี้สายเกวไปข้างค่ะ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ทำไมมันขึ้นฟองขึ้นฟองอะไรวะพี่ ดึงไปพันหญ้าน่ะ ไม่ไหวไม่ติงเลยนะแต่ว่า
อยู่ก็ตายอ่ะดูท่า
นั่นหนูเห็นมันขึ้นฟองฟองอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่เหรอ
เออยังไม่ตาย
นู่นนู่นนู่นจริงๆด้วย
หางยังปัดปัดอยู่
อืมอืมหนูว่าแล้วมันขึ้นฟองขึ้นฟองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อะไรวะ
ไม่รู้ น้ำก็ลึกเลยนะนี่ไง
ลึกเหรอ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอะเฮ้ยไปชน อุ้ย เฮ้ยดีใจมันใหญ่ อุ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดูข้างบนค่ะไปดูข้างบน
ขึ้นบนก่อน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันใหญ่ อุ้ยเสียงดังอีกแล้ว อุ้ย ไอ้ย่าหนูว่าแล้วหนูเห็น มันเป็นไอ้ลูกโป่งขึ้นมาน่ะ อือหือโลครึ่งค่ะ ประมาณนะ ประมาณเอาค่ะ อุ้ยเดี๋ยวกลับไปบ้านไปชั่งดูค่ะ อุ้ยนี่เลยค่ะ ที่ ที่หนูบอกนะ ว่า ครั้งก่อนที่หนูมาทงอะค่ะ นานแล้ว กับพี่มิตรนะ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งสองกิโลอะค่ะ เนี่ย มาถึงโซนนี้แล้ว อุ้ย วันนี้จัดมาอีกแล้วโลกว่าค่ะพี่ๆคือ หนูอยู่กับตาช่างอะนะหนูแบบ อาชีพเราอะค่ะ หาปลาทุกวันเลย แล้วก็ขายปลานะ แล้วเราสามารถที่แบบ เห็นตัวปลาปุ๊บเราสามารถกะเอาได้เลยค่ะว่าตัวเท่านี้น้ำหนักเท่าไหร่อะค่ะ ตัวเนี้ยไม่ถึงสองโลเพราะว่า ตัวสองโลใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่เกินโลค่ะ อยู่ประมาณโลสี่โลห้านู่นแหละตัวเนี้ย อุ้ยแต้มที่สอง หมานหมาน
จำสอง
อืม เสียดายคืนนี้เราไปธุระนะพี่เนาะเราไม่ได้นอนบ้านค่ะพี่ๆก็เลยต้องกลับมากู้ตอนเช้าทีเดียวเลยค่ะ
อืม
เอ นี่ค่ะพี่ๆดูสาย เวมาข้างอีกแล้วเหมือนกัน หลุดใช่ไหมเนี่ยแบบนี้
กัด กัดแล้วมันไม่โดน ปลาลอยขึ้นอยู่บนเนี่ย
อ้าวเหรอ <laughs> อ๋อโอ
เนี่ย ปลาโดนกัดตู้ดไป
หันมาดูหน่อยสิพี่หันมาดูหน่อย
ปลาโดนกัดหางไป
อืมนั่นค่ะ ปลาโดนกัดหางนะ กัดแล้วมันดีด ดีดขึ้นมานะพี่นะ
กัดแล้วมันดีด
เกี่ยวเหยื่อไว้ใหม่
เกี่ยวไหม
จะหมดแล้วเนาะเหลือกี่คันแล้ว
หมดแล้ว
สี่ห้าคันได้ไหม
อืม สี่ห้าคันเนาะ
ก็ตอนนี้เก็บมาถึงคันสุดท้ายแล้วค่ะ เหยื่อตายนะพี่มิตรจะเปลี่ยนเหยื่อไว้ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามารอลุ้นกันตอนกู้ตอนมาเก็บวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ นู่น ฝายน้ำล้นนะ ที่หนูเคยมาเก็บหอยขมกับพี่มิตร เยอะมากค่ะ ก็ทำรายได้ให้หนูกับพี่มิตร มากแล้วเหมือนกันนะกับหอยขม เก็บไปขายค่ะ ทั้งกินทั้งขาย ตรงหน้าประตูฝายอะค่ะ เกาะเต็มเลย ตามปูนตาม ข้าง เสาอะค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาปลาออกมาชั่งดูกันนะคะว่าหนักตัวละเท่าไหร่ได้ ลุ้นค่ะอยากรู้มากเลย ชะโดอ่ะหนูทายว่าประมาณโลนึงอ่ะ นาน อันเนี้ยโลกว่า
นี่ช่อน
ไม่ถึงสองหรอก นั่นเห็นไหม อย่าเอาสวิงลงงี้หนักสวิง เอ้ยถือไว้ถือไว้ หนึ่งกิโลกับ สี่ขีดค่ะ นั่น ก็ใช้ได้นะไหนเอาไอโดมาดูสิพี่ ขังไว้ก่อน อุ้ยเดี๋ยวโดดนู่นใส่ถังใหญ่เลยดิ
ใหญ่ลำบาก ตัก อันนี้กลัวโดดไหม
ไอโด ไม่โดนหรอกตายแล้ว ประมาณโลหรือไม่เกินโลนี่แหละแปดเก้าขีด
ไหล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 
<laughs> ถ่ายแม่นอีกแล้ว เห็นไหม เท่าไหร่วะ อืม เก้าขีดค่ะ ก็ เป็นลูกชะโดนะไซส์ย่อมย่อม
ได้มาบ่อยตัวขนาดนี้
ใช่
ได้มาจนทายถูกหมด
<laughs> เดี๋ยวยังไงก็ รอลุ้นวันพรุ่งนี้อีกทีค่ะ ค่ะ นี่ก็เช้าแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ กว่าเราจะกลับมาจาก ธุระนะ กว่าจะมาถึงค่ะพี่ๆ มาถึงก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย มาแวะดูเบ็ดก่อนนะคะ เหยื่อตายเกลี้ยงเลย ตอนนี้เก็บมาได้กี่คันแล้วพี่ สี่คันห้าคันเนาะ
สี่พัน
นี่ จะให้ดูว่าตรงที่เราได้ปลาช่อนใหญ่เมื่อวาน ตรงนี้เองค่ะ
อืม
นั่น
ไปวุบเลย
อืม <laughs> วิธีสลัดเหยื่อของพี่มิตรนะ เอาคันเบ็ดฟาดกับน้ำ เหยื่อก็หลุดอย่างง่ายดาย
อืม
มีมีลุ้นไหมไม่รู้เช้านี้เนาะ
ไม่รู้จะมีรุ่นมั้งเปล่าเนี่ย
นี่ค่ะ เก็บมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้ชะโดไปตัวหนึ่งค่ะเมื่อวาน เกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้ เหยื่อก็ตายนะ วันนี้เหยื่อตายตายหมดเลยนะพี่เนาะ <laughs> มันทำท่าจะไม่แข็งแรงแต่เมื่อวานอะ ไม่อีกอย่างหนึ่ง กลางคืนเราไม่ได้มานะพี่นะ
อืมคืนไม่ได้มาเปลี่ยนเลย
ใช่ที่จริงถ้าเรา อยู่บ้านนะเมื่อคืน ตอนดึกเราเราจะมากู้อีกรอบหนึ่งแล้วจะเอาเหยื่อมาเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าไว้แบบค้างคืนยันเช้าแบบนี้เลยคือแน่นอนเหยื่อตายหมด
ตายจนเน่าแล้ว
กว่าจะไปถึงคันที่ว่าปลาติดสมมุติว่าวันนี้ปลาติดเนาะนี่เรายังไปไม่หมด ตายนะพี่เนาะ
อืม
อาจจะตายก็ได้เพราะว่า ถ้ามันจมน้ำอ่ะ
เมื่อคืนไม่ได้มากู้มัน
มันมีจริงๆนะคะปลาจมน้ำตายเพราะว่า สัญชาตญาณปลามันก็ต้องขึ้นมาฮุบน้ำหายใจนะคะ ถ้าเกิดมันติดเบ็ดแล้วมัน ไปพันกิ่งไม้ไว้ใต้น้ำมันขึ้นมาฮุบน้ำไม่ได้ขึ้นมาหายใจไม่ได้มันก็ตายค่ะ เดินอย่างเร็วนะ ไปค่ะต่อกัน มาค่ะพี่ๆเช้านี้ มีลุ้นนะ หนูเห็นแวบๆว่ามีปลาติด
หาย
อะไรอ่ะ
เอาไปกินหายแล
อ้าว้
ว
ไอ้ยา ว่าอยู่ทำไมมันไม่กระดุกกระดิก แต่ไม่ใช่รู้นะว่ามันเหลือแค่ท่อนเดียว โอ้ย
ตัวโตจัง
ใช่
เดี๋ยวต้อง
หมายถึงหมายถึงชะโดที่มากัดนั่นแหละโตเออเพราะว่ามันกัดปรากฏเราได้ขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวต้องมีการล่าเกิดขึ้นอีก
<laughs> เอาเบ็ดชะโดมาปักอีกดีกว่าเนาะ
ต้องเป็นชะโดมาปักมั่ง
เออ โอ้ย นึกว่าจะปิดได้สวยๆนะเช้านี้
กัดครึ่งเลย กัดพอดีเงี้ยงเลยเลยนะ
หนูถึงหนูอ่ะเห็นมันเป็นเงาเงาดำๆเมื่อกี้หนูนึกว่า มันยังอยู่ทั้งตัวแต่มันตายไง ที่ไหนได้ ท่อนเดียว นี่ค่ะเห็นชัดๆเลย นี่ปลาชะโดเอาไปกินนะเหลือแต่หัว
ตัวไปเรื่อยเลย
ที่จริงมันก็ติดไม่ค่อยดีอะพี่ติดอยู่ตรงไหนน่ะ
ติดลูกตา
อืม โอเค ค่ะก็เก็บเบ็ดกันมาหมดแล้วนะคะ สุดท้ายเช้านี้ได้แค่หัวปลากดหัวเดียวค่ะ ก็ ปลาของเมื่อวานน่ะปลาช่อนนะคะ ก็ขายให้ป้าเขาไปแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดคลิปนี้ได้ทั้งหมด สองตัวกับ ครึ่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่มิตรบอกไว้แล้วนะคะว่าแกจะเอาเบ็ดมาปักล่าชะโดอีกนะ ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมเราสองคนนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็ขอฝากให้กดติดตามช่องให้ด้วยทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเราค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย